คืนวันฝนตกกับเรื่องราวมหัศจรรย์ ซึ่งเป็นเรื่องราวของน้องตุลาในคืนวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรื่องราวและข้อมูลนี้ที่ผมเรียบเรียงขึ้นมา ผมมีโอกาสได้คุยกับพี่วิชาญคลองสามสิบ ซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ตำบลทับไทร จังหวัดจันทบุรี และในช่วงเวลานั้นกำลังปฏิบัติหน้าที่ในการเฝ้าระวังผลักดันช้างคืนสู่ป่า พี่วิชาญเล่าให้ผมฟังว่า ในช่วงเวลาตีหนึ่งครึ่ง มีเรื่องผิดสังเกตเกิดขึ้นครับ มีลูกช้างป่าเดินเข้ามาที่ฐานทหารพราน ฐานทุ่งกลาง หมู่สี่ ตำบลทับไทร จังหวัดจันทบุรี โดยก่อนหน้านั้นพี่ๆในฐานสังเกตเห็น มีลูกช้างป่ามากับช้างตัวใหญ่ เดินป้วนเปี้ยนอยู่ใกล้รั้วลวดหนามของฐาน ที่ทำไว้สำหรับกั้นเป็นแนวเขตติดกับป่า แต่หลังจากนั้นช้างตัวใหญ่เดินฉากลงไปตามคลอง แต่ลูกช้างกลับไม่เดินตามช้างตัวใหญ่ออกไป ในช่วงเวลานั้นเป็นเวลาที่มืดสนิทนะครับ ไม่มีใครทราบว่าใช่ช้างตัวแม่หรือไม่ หลังจากนั้นช้างตัวเล็กเดินเข้ามาที่ฐานทหารครับ เสียงหมาเห่าดังระงม นั่นก็คือคลิปแรกที่เราได้เห็นกันอยู่นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นวินาทีแรกที่เราได้รู้จักกันครับ ที่แชร์ ซึ่งเป็นทหารพรานนาวิกโยธิน หนึ่งห้าสี่สี่ ฐานทุ่งกลางกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ในช่วงเวลานั้น ลูกช้างตรงดิ่งมาหาพี่แชร์ทันทีโดยไม่กลัวเสียงหมาเห่าเลยสักนิดเดียวครับ เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ในช่วงเวลานั้นถือว่าเป็นช่วงเวลาที่อันตรายมากๆครับ ช้างป่าเขาจะห่วงลูกมากๆ พี่ๆเจ้าหน้าที่จึงผลักดันน้องให้กลับเข้าไปในป่าอีกครั้ง เวลาผ่านไปไม่นาน น้องเดินกลับเข้ามาที่ฐานทหารพรานอีกครั้ง แต่ครั้งนี้น้องอ้อมไปทางหลังโรงครัวของทหารพราน พอน้องเห็นคนก็วิ่งเข้าหาคนทันที โดยไม่มีอาการหวาดกลัวใดๆเลยครับ ทำตัวอย่างกับสนิทกันมาแต่ชาติปางก่อน น้องส่งเสียงร้องอยู่ตลอดเวลา ถ้าแปลความหมายอาจจะบอกว่า ขอหนูอยู่ด้วยนะ เลี้ยงดูหนูด้วยนะ น้องเนี่ยตื้อหนักมากเลยครับ แต่เพื่อความปลอดภัย ที่พี่ก็ยังคงพยายามผลักดันน้องให้กลับเข้าสู่ป่า แต่ว่าหนูเลือกแล้ว หนูเลือกที่จะอยู่กับคน แม่เขาพาหนูให้มาอยู่ที่นี่ เพราะฉะนั้นพี่ต้องดูแลหนูนะ ผลักดันไม่สำเร็จ พี่แชร์ก็เลยโทรแจ้งทีมศูนย์เฝ้าระวังช้างป่าหมู่สี่ บ้านทุ่งกลางชุดผู้ใหญ่วิชาญคลองสามสิบครับ
ผู้ใหญ่เดินเดินหลบไปนิดนึงครับไฟ
เพื่อขอกำลังช่วยระวังความปลอดภัย ถ้าแม่ช้างออกมาปัญหาก็จะเกิดขึ้นได้ครับ ลูกช้างยังคงส่งเสียงร้องอย่างต่อเนื่องเป็นระยะ แต่ไร้เสียงตอบโต้ใดๆจากริมป่าครับ ซึ่งระยะทางที่เห็นแม่ช้างใหญ่ตั้งแต่ครั้งแรกไม่ไกลกันมากนะครับ ผ่านไปเกือบสองชั่วโมง ทุกคนเริ่มเข้าใจแล้วนะครับว่าเกิดอะไรกับลูกช้างป่า
จะปล่อยเข้าป่าก็ไม่กล้าครับกลัวโดนพวกหมาป่าโดนพวกเสือทำร้ายต้อง ทำคอกครับทำคอกเพื่อรอให้แม่เขามา
ลูกช้างหิว คอกกั้นไม่มี แถมทุกคนไม่มีประสบการณ์ในการเลี้ยงดูช้าง และก็เลี้ยงช้างมาก่อน ความวุ่นวายในคืนนั้น กับความฉลาดของลูกช้างตั้งแต่แรกเจอ ขอหนูอยู่ด้วยแบบดื้อๆ วีรกรรมในวันนั้นคือ พี่ๆทุกคนอดนอนครับ วันนั้นเจ้าลูกช้างทำตัวอย่างกับเป็นเพื่อนสนิทกับพี่ทุกๆคนครับ
เดินไปทางนี้หน่อยแช่นะ ผมมันโต บอกว่าผมมันโตก็ปล่อยรถ ปล่อยไปเลยแช่ปล่อย เอาเดี๋ยวพี่จะตามมันเลย
มันคือเรื่องมหัศจรรย์จริงๆครับ ถ้าเรามองด้วยเงื่อนไขทางธรรมชาติ เรื่องราวของน้องตุลาซึ่งเป็นช้างป่าเนี่ย ถ้าเจอคนจริงๆเนี่ยคงวิ่งหนีสุดชีวิตครับ เพราะสัญชาตญาณของการเอาตัวรอดของสัตว์ป่าอย่างช้างมีสูงมาก เขาจะไม่ไว้วางใจใครเด็ดขาดครับ ทุกอย่างตรงกันข้ามกับน้องตุลาหมด
ประมาณเนี่ยดูเห็นสูงกว่า
ไม้มันไม่ได้มันสั้น
สั้นเหรอ
อืม
มันต้องไม้ไผ่ว่ะ หาตัดไม้ไผ่อุ๊ยยกไปแล้ว
แล้วผมก็ไปตัดไม้ไผ่
ตะปูตะปู
ช่วงเวลานี้พี่ๆเร่งทำคอกชั่วคราว พร้อมกับเรื่องราวที่ค้างคาใจอยู่ครับ เป็นห่วงว่าแม่เขาเนี่ยจะกลับมาไหม ทำคอกไปก็กังวลกันไป เป็นแค่คอกกั้นน้องไว้เท่านั้นนะครับ เพราะว่าสภาพของสายฝนเนี่ยที่ยังเทกระหน่ำ พื้นที่ก็เปียกแฉะ ของใช้จำเป็นก็ไม่มี เหลืออยู่เพียงแค่อย่างเดียวเลยครับ ตอนนี้เนี่ยคือดูแลน้องให้ดีที่สุดครับ
อ้าวนี่เจ๊ เอาให้ลูกน้องไปแล้วนะ เอาให้ลูกน้องมาอีกลังหนึ่ง โอ้ผู้กองแจก็ไม่
เหตุการณ์ในคืนวันนั้นคือบทเรียนแรก ซึ่งเป็นบทเรียนเริ่มต้นในการเรียนรู้และช่วยเหลือ ปัญหาหลายๆอย่างจากความไม่พร้อม ไม่มีอุปกรณ์ในการช่วยเหลือใดๆเลย เพราะว่าเป็นเหตุการณ์เฉพาะกิจ แต่ด้วยความเมตตาต่อสัตว์โลก ปัญหาทุกๆอย่างค่อยๆคลี่คลาย กระบวนการวางแผน การทำข้อกั้นชั่วคราว การโทรหาคุณหมอหรือผู้รู้เพื่อสอบถามเรื่องปัญหาและวิธีการดูแล นั่นก็คือจุดเริ่มต้นครับ ที่ทำให้ตุลาเนี่ยมีวันนี้อยู่ครับ
เริ่มหิวนมแล้วเนี่ย หิวแล้วเริ่มหงุดหงิด
มัดได้ไหมหิวงุนงิด มัดได้ไหม มาแล้วไม่ให้ปีนละ
ว่าตัวผู้ป่ะ
ไม่ให้ปีนละ
น้ำก็ไม่กินนะ
มันป่วย
ไม่กินอ่ะ
เออไม่กินอะไร
กินนมอ่ะ
อ๋อไม่ให้ปีนละ
ตอน อายุขนาดนี้ก็กำลังกินนมเลยแหละ
อืม
กำลังกินหิวเนี่ยเดิน เงี้ยงง่วนเงี้ยงเงี้ยงเงี้ยง
จริงๆไอ้นั่นไม่ได้ไอ้กล้วย
กล้วยกินไม่ได้ตัวขนาดนี้ยังกินไม่ได้หรอก
มันกินนมอย่างเดียว
ท้องอืด ท้องอืดตายเลย
กินนมโรงเรียนน่ะ
กินนมโรงเรียนก็ไม่ได้
นมวัวกินได้ไหมอ่ะงั้นน่ะ
เดี๋ยวท้องอืด
เดี๋ยวท้องอืด
ท้องอืดอีก
อืม
อืม
ตอนนี้จะทำยังไงอ่ะ
ต้องถ้า
มีอย่างเดียวคือนมวัวไอ้ที่ว่าเพิ่งไอ้นี่มา
สมมุติว่าถ้าถ้าแม่มันไม่มารับเดี๋ยวหมอเขาเดี๋ยวแพทย์เขาก็เอา
เออเดี๋ยวเขาเอานมมาให้เลย
เดี๋ยวเขาก็มีนมเขาเรียกนมเทียมเนาะ
แต่เขาไม่ได้ให้นมเขาก็ให้น้ำเกลือให้อะไร
ให้น้ำเกลือ
ให้
อืม
ให้มันมีแรง ให้น้ำให้น้ำกินให้น้ำเกลือ
จะปีนทำไมล่ะเดี๋ยวก็ตก
ไปหรอกลูกเดี๋ยวโดนตะปูนะ
นะตะปู
ถึงว่า
มานี่มานี่เกาคอกันดีกว่ามา
พูดภาษาไทยไม่รู้เรื่องเลยก็พูดภาษาเขมรให้
เกาคอกันดีกว่า
เออ
เดี๋ยวเอาไปเลี้ยง
มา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 เกาคอกันดีกว่ามาเร็ว
มันพูดภาษาอังกฤษมันด้วย
ทำไมเอาไปเลี้ยงนะเออ
เร็วเร็วปล่อยปล่อยปล่อย
เฮ้ย
เต็มเต็มเลย
จะไปทางไหนอ่ะ
อย่าปีนอย่า
จะไปไหน
จะปีนนะสิ
ปีน
เออ
จะปีนจะปีน
อืม
คืนที่เลวร้ายที่สุดของหนูกำลังจะผ่านพ้นไป ชีวิตใหม่ๆ เรื่องราวใหม่ๆ กำลังจะเริ่มต้นขึ้น เช้าวันนี้ของทุกคนได้เห็นสภาพร่างกายที่บอบช้ำ ได้เห็นร่องรอยบาดแผลต่างๆ บ่งบอกได้เลยว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้ต้องผ่านอะไรมาบ้าง หลังจากนี้ไปบทเรียนแรกของทุกคนก็เริ่มต้นขึ้น เหมือนกับบทเรียนแรกของตุลาในฐานะสมาชิกใหม่ของมนุษย์ ที่เดินเข้ามาขอให้เราช่วยดูแล วันนี้ของน้องตุลามีชีวิตใหม่ที่ดีมากๆครับ เรื่องเลวร้ายในอดีต เด็กมอมแมมในวันนั้น ได้รับการดูแลอย่างดีในวันนี้ ได้รับความรักอย่างมากมายจากผู้คน ขอขอบคุณศูนย์เฝ้าระวังช้างป่าหมู่สี่บ้านทุ่งกลาง ตำบลทับไทร อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี ผมขอเอ่ยรายชื่อทุกคนในวันนั้นให้เพื่อนๆฟังนะครับ ผู้ใหญ่บ้านวิชาญคลองสามสิบ อาสาชุมพล ผาติศักดิ์ศรี หรือพี่แชร์ครับ อาสากรวัฒน์ดีดวงพันธ์ พี่หลัง อาสาสลาวุธบัวพา พี่ป๋อม ผู้ช่วยไพบูลย์คลังทอง เจ้าหน้าที่ป่าไม้สุริยงลาภวิเศษ เจ้าหน้าที่ป่าไม้ธวัชชัยเพชรบุรี นางสาวอุไรทับโคก นางนิสาชัยวาที ทุกๆท่านที่ผมเอ่ย คือบุคคลที่ช่วยเหลือเจ้าหนูมอมแมมตัวนั้น ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ จากที่ไม่มีอะไรเลย จนถึงกระบวนการช่วยเหลืออย่างมีรูปแบบ หลังจากนั้นพี่ปากับพี่จั่นจากกลุ่ม save คน save ช้างเข้ามาประสานงาน และก็ดำเนินการช่วยเหลือ จนถึงวันนี้เจ้าหนูตุลา เด็กน้อยมอมแมมตัวนั้นมีคนรักมากมาย และพร้อมช่วยเหลือดูแลทั้งประเทศ นี่แหละครับคือเรื่องราวมหัศจรรย์ของเจ้าหนูอึ่งอ่างมีงวงในวันนี้ที่เราทุกคนช่วยกันดูแล พบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลงหรือถูกซื้อขาย แจ้งเจ้าหน้าที่ได้ที่หมายเลข หนึ่งสามหกสอง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดซับติดตามคลิปใหม่ด้วยครับ ขอบคุณครับ